เขาบ่รับโทรศัพท์
ว่าสินะ
เอา
ดีใจน้ำด้วยค่ะ
เขาว่าท่านรับไปซื้อเขาไม่ได้ถือโทรศัพท์เมื่อคืนเนี่ย
เอาบอก
ใช่
อหย่างใดแล้วโทษโลดติ
เอาได้แล้วก็ต้องโทษตัวเนาะ ก็คนสิเสียตังค์คนเสียตังค์ไปแล้วก็ต้องโทรเช็คก่อนว่ามันโทรติดบ่
เมื่อคืนนี้ หนูไม่เอาเยอะ
หนูให้น้องเหรอ
ใช่ว่าหนูให้น้องไปซื้อขนม
อ
ตอืบแทนไง
ม
รู้จักกันตอบแทนไหม
อืม
ได้หน่อยสำนีหูจักกันตอบแทน
อืม
นี่สำนีหูจักบ่ล่ะ
อืม มาเบิ่งบาทนี่ขัวไข่น้องธิดาครับ อันขาวๆมันหยังเด้ขอบกระทะน่ะ
เนี่ย
เกลือ
โอ้ย สุกแล้วปัดลงให้หนูแน่
ปิดเลย ไม่ปิดก็ได้เดี๋ยวไปถามยายว่ายายจะทำอะไรไหมนะ ปิดแล้วบ่
น้ำคือแห้งอยู่เอาไหมเอาไหม
เอาปิดแก๊สแล้วก็ยีใส่น้ำบัด
ก็ต้มอีก
โอ้ยปั่นจุดเปลี่ยนเนาะ จุดเปลี่ยนบ่ล่ะ
เป็นแล้วเนาะ
เปิดฝั่งนู้น แล้วก็เอาอันนั้นมายิง เปิดให้แห้ง
ก็บอกขึ้นนะ
เอาอันนั้นมายิงก่อนนั่นนั่นนั่นปืนยิงปืนจุดแก๊สน่ะขาวๆน่ะนู่นอยู่ข้างเทิงน่ะ
ใช่ปืน นี่ไงยังอ่ะ
เอาไปใส่พุ่นตัวเนาะ เอาไปใส่ข้างในเออ
บ่ยาน
บ่ได้กินดอก
<laughs> ระวัง มันยิงไงเนี่ย
ยากฮอดตาบาน
ว้าย ว้าว จะได้
นี่ยายจะมาคั่วแมงกี้ลอยอยู่เนี่ยไม่ต้องปิด
เอาหมอลงเลยบ่
เอาลงเลย
ซิมก่อนตัว
เบิ้งบานเป็นไดเอาซิมเบิ้ง เป็นตะหอดบระบืออยู่บ่
เกลืออีก
เดี๋ยวว่า มันไม่เค็มเหรอ
ไม่เป็น
อืม
ใส่อีกตำหนินึงอย่างเข้ม
ไหน โอ้ ซัมโมไซตัวน่ะ แล้วละบ่นี่
เดี๋ยว
ปาด ไปถามยายยายจะคั่วไม่แมงนั่นน่ะ
ยายนุ่นคะ จะคั่วแมงไหมคะ จะคั่วไม่กิโลบ่ล่ะ เอา
<laughs>
เอา
แต่ถามไหมยายไม่ได้ยิน
ยายรุนจะคั่วไหมจิหล่อไหมคะ โอเคค่ะ เอาหนูคั่วบ่เป็น
เอา
ให้หนูคั่วดิ
เอาก็ให้หนูตัวยายบอกหนูเนาะ
สิพี่คือสิคั่วเป็นเนาะ
ห่วยกลัวว่าเป็นก็บ่ได้กินทะเลแก๊สก็บ่ทันปิดอยู่นะ
ว้า ปิดรถมันสิเปียง แล้วค่อยจุดไปก็ได้มันจังคัก
ปิดจังไดไม่มีมือเนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยวมันจะปิดให้
ไม่ต้องปิดก็ได้นี่หนูเอาอันนี้มาให้พ่อพ่อแม่แม่ดู แล้วก็มาปิด คลิป อะไรเขาเรียกอะไร
ขู่ใคร
โขไข่ฝีมือน้องธิดาลาวครับ
หิวแล้วได้นี่
เออ
พอแล้วพอแล้วบ่ต้องยายรุ่นบ่ต้องคั่วก็ได้ไม่จะรอหิวข้าวแล้ว
ว้าว อ่ะ อุ่นน้อยนั้นมีอยู่
ปิดเลยนะ
ปิดแค่นั้นแหละ
นี่ว้าย ไอ้มันก็นะตกใจเบิดหน่อย กวดใครคะ
ครับนี่จากลิงหน่อยครับ ลิงหน่อยอยู่คนเดียว
โอ้ยดูเดียวอย่างมันก็สิกลับกรุงเทพคือกันเนาะ
อ่ะ
อย่าบอกไปแม่มาล้างถ้วยใส่ก่อน
บริว
ไม่ให้รู้ล้างคนเดียววันนี้
ล่างผู้เดียวแล้วเนาะ
หนูว่าอย่าบอกไปมาล้างถ้วยก่อน
พอล่าง น้อย
โอ้ยเห็นหนูล้างคนเดียวบ่สงสารเนี่ยบอก
บริว ล้างถ้วยแล้วจะไปอาบในเด้อน้ำเด้อ
บ่แล้วเนาะ
อย่าว่าไปกรุงเทพบ่อาบน้ำเถอะไป
ก่อนสิไปบ่แล้วจังอ่ะ
อ่า
มื้อแรงบ่แล้วจังอ่ะ ผู้บ่นี่เขาเอิ้นว่าหยัง
นี่ยัง
สาไล
อะไรนะ
สาไล
สาไล มาใส่หลายเถอะ
ใส่ได้หลายมันจึงร้อน อย่าเฝ้าไปติดหนี้เบิดเด้อ
เอาก็จะไปเส้นเซเว่นบันไพแล้วเนาะ
อย่าเฝ้า
เส้นกรธิดาแล้วเนาะ
จงไว้ถาเด้อ
เอาโดซงโดโซนี่เอาให้หมดเลย
ไปเซเว่นอินก็ได้ตัว
เซเว่นอื่นพอแดงมานำไปจ่ายแล้วก็ว่าสิไปเส้นใหม่พอแดงมาจ่ายแล้ว
น้ำ ล้างถ้วยซอยก่อนยังไปเลย
ครับแม่
ว่าเธอเลยยกตัวนี่
เอ้ยบ่ได้ทรยศเดี๋ยวเนาะ
เอาคือบ่ล้างถ้วยซอยอ่ะ
โอ้ถ้วยสามใบหนึ่ง
ทำไมก็ต้องซอยแล้วเนาะ
ล้างร้อนบ่น่ะ
หล่อนแล้วเนาะ
อ๊าดคือเก่งแท้
ระดับหนูรางแผลบ่ธรรมดาเด้
ระดับธิดาลิงโอ้ธิดาลาว เจ้าของผลงานเพลงหอบโขงข้ามฝัน
โอ้ย เว้าก็บ่ถึง
ก็เว้าโตดเนาะ
คือตะวังนี่ล่ะ
คนโตดเนาะ
เว้ย แล้วบัดนี้ อิหยัง ลืมสิบอกหยัง
เอา ไปสิรู้นำเนาะ
วันนี้ถ้าเราไปกรุงเทพเราจะไปไหนคะ รังสิต
เนี่ยอยู่มมเนี่ย
ไปกรุงเทพคือกันนั่นล่ะ
ไม่ใช่กรุงเทพอยู่มมนี่
อิหยังมั่ว
อยู่มมก่อนเข้ากรุงเทพนี่
ๆก่อนเข้ากรุงเทพ
ใช่
ไปกรุงเทพคือกันล่ะอือ อือบ่ฮู้สิไปวัดระฆังโฆสิตารามนำเด้
ไปไปหาทวดประวิตรบน
ตรวจประวิตร
ฮะ
อยู่ไสล่ะ
เอ้าทวดประวิตรอยู่แถวนั้นมามันบ่
อ้าวบ่
ไปลักแม่งแล้วเด้อ
แม่หยัง
แม่งถอดแล้วอะ
แม่คำ
ไปรีไปรีวิวไอ้อะไรนะ แคบหมูน่ะ
อ๋อเก็บหมู
ใช่ แคบหมูแคบหมูทวดประวิตรเป็นยังไง
กรอบ
พูดให้ฟังหน่อย
กรอบครับกรอบแน่
กรอบคักกรอบเนี่ย
นี่
กรอบจนแขวสิหัก
บ่แม่น เดี๋ยวเราสิบ่ให้กินฟรีเด้
<laughs> ย่านเราบ่อยกินฟรีติ
แม่น
เอาหลังกล่อง กินแล้ว เป็นยังไงแคบหมู หยาบบ่
หยา
ทั้งหยาบทั้งแข็งเลยเนาะ
แม่นเขียวคือผัก
แขวเกือบหัก อันที่ว่าแขวบินตอนนั้นนั่นคือยำอันนี้เนี่ยบ่ <laughs> อ้าย ยังไม่ได้ปิดเลยนี่ อ้าวบ่ได้กินฟรีเด้อทวดประวิตรเห็นนะ
เอ้ยอะ โอ้ตาย
จานสามใบหนึ่งว่าล้างดนแท้
ได้แต่แต่ข้าตะเว้าเนาะ
เออ
ที่พี่ล้างหมอหนูล้างจาน
นู่นนั่นแหละล้างนู่นได้ล้างแล้ว
เปลี่ยนกันตัว
เอาแล้ว
ไม่ ช่วยกันล้างไงตู้
โอ้ยเบิดแล้วสไลด์ใส่หลายปานนั้น
มันจะกลมกลม
อ้า
หนูสิไปกรุงเทพนี่ ไม่ต้องข้ามด่านบ่ล่ะ